ครับผมสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับผมนะครับยายาพลนะฮะกับช่อง Y&P ชวนชมแนววินเทจนะครับ ครับวันนี้ก็เปิดคลิปกันแบบ กลางแดดเลยนะฮะหลังจากที่ ไม่มีแดดมาประมาณสามวันนะครับฝนตกทุกวันนะฮะก็ทำคลิปอะไรไม่ได้เลยนะฮะฝนตกหนักทุกวัน แล้วก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูนะฮะว่าไม้ช่วงหน้าฝนนะครับมันจะมีอาการอะไรบ้างนะฮะก็หลักๆก็ อ่า เป็นมันจะเป็นเพี้ยไฟนะฮะแล้วก็เป็นพวกราน้ำค้างหรือว่าอาการพวกรากเน่าอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะตรวจเช็คภายในช่วงนี้หมดเลยนะครับถ้า ไม้ที่มัน ผ่านจากช่วงหน้าฝนเราไปได้มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะฮะ อ่าอย่างบางต้นนะฮะผมจงใจนะฮะที่จะให้ก็เป็นพวกอ่าอ่าเพี้ยไฟเป็นพวกราน้ำค้างนะฮะก็คืออ่าเหมือนว่าอยากจะให้เอา เพื่อนๆเอาไว้เป็นแนวทางในการปลูกเลี้ยงไม้ที่บ้านแล้วกันนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้ไม้ที่เราทำผลผลิตที่เราเขี่ยเกสรมันติดฝักนะฮะ ช่วงนี้ผลผลิตที่เราทำไว้นะครับมันก็มีการเสียหายนะฮะอาจจะเสียหายทั้งหมดนะฮะอันนี้ผมก็จงใจเหมือนกันนะฮะ จริงๆอะไม้มัน ช่วงนี้ถ้าเรายกเข้าร่มนะฮะอย่างที่เราทำฝักไว้เนี่ยที่เราเขี่ยเขี่ยเกสรเพื่อที่จะเอาฝักเอาเมล็ดพันธุ์เขานะฮะ ถ้าต้นแม่เนี่ยเราสามารถเอายกไว้ในร่มเนี่ย มันก็จะ เราก็จะได้ผลผลิตนั้นนะฮะแต่ที่ผมไม่ยกเข้านะผมอยากจะให้มันอ่ามัน มีอาการ นะฮะให้มันว่าเราแล้วเราเราจะ พอมันเป็นแล้วอ่ะ ก็เหมือนว่า วิธีการแก้ไขต่างๆนะฮะว่าเราจะแก้ไขยังไงนะฮะก็ ด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นอาลานะครับต้นนี้ผมก็จะมีการตัดใบทั้งหมดนะฮะช่วงหน้าฝนนะฮะ ไม้ที่บ้านผมส่วนใหญ่ทุกต้นนะฮะก่อนเข้าหน้าฝนจริงๆผมจะตัดใบนะฮะตัดใบทั้งหมดเลยนะฮะจะเหลือแต่ยอดอ่อนไว้นะฮะแล้วผมก็จะตัดบ่อยนะฮะอ่าอย่างใบไม่สวยเนี่ยผมตัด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 นะฮะแล้วก็อ่าอย่างต้นไหนที่ผมมีการตัดใบเขาจะไม่ค่อยเป็นพวกอ่าราน้ำค้างเพี้ยไฟนะฮะมันก็มีบ้างนะครับแต่มันก็ยังจะน้อยนะฮะน้อยกว่าต้นที่เราไม่ได้ตัดนะฮะแล้วส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นเขาแกะนะฮะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เขาแกะต้นนี้ผมมีคลิปปลูกอยู่นะฮะแล้วผมก็ ตอนปลูกอ่าตอนปลูกแล้วผมก็ตัดทดนะฮะอันนี้ก็ต้องรอนะฮะผ่านหน้าฝนนี้ไปนะฮะถ้าเขา อ่าไม่มีอาการเน่าหรืออะไรก็ ไม้ต้นนี้ก็ น่าจะสมบูรณ์และสวยนะครับแล้วเพราะว่าตอนนี้อ่าสเต็ป ใบพุ่มเขาเริ่มเดินออกมาเริ่มสวยแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็ต้องรอรอพุ่มเข้ามาก่อนนะฮะ อ่าผมก็มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อาจจะมีบ้างครับที่มันเป็นพวก ราน้ำค้างพวกเพี้ยไฟต่างๆนะฮะ ก็ผมก็ใช้วิธีการตัดใบทิ้งแล้วกันนะฮะถ้าแบบต้นไหนที่มันเป็นจริงๆนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกถาสอบถามมาเกี่ยวกับอดอกของชวนชมนะฮะทำไม มันไม่บานนะฮะ ก็ ผมอธิบายก่อนเลยคร่าวๆเพราะว่าในคลิปที่ผมผมถ่ายเสร็จหมดแล้ว ในคลิปเนี่ย ที่ผมถ่ายไป ผมจะไปถ่ายต้นชฎาเพชรที่มันดอกบานทั้งต้นเลยช่วงหน้าฝนนะฮะอ่าอันนี้ เพราะว่าช่วงกลางคลิปอ่ะผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยก็เดี๋ยวผมจะพูดก่อนเลยก็ได้ว่าอ่า ดอกนะฮะ ที่มันไม่บานนะครับ ติดแต่ช่อดอกแต่มันไม่บานเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยนะฮะปัจจัยหลักๆเลยมันจะเป็นกับ ตัวตัวต้นไม้ต้นนั้นๆนะฮะแล้วก็ รองลงมาก็จะเป็นพวกวัสดุปลูกนะฮะว่ามันชื้นไปหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ เกี่ยวกับช่อดอกนะฮะช่อดอกมันไม่สมบูรณ์นะฮะแต่ส่วนชฎาเพชรของผมช่อดอกเขามีแข็งแรงและสมบูรณ์นะฮะมันเลย สามารถติดดอกช่วงหน้าฝนได้นะฮะแล้วดอกมันก็บานไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปหลักกันดีกว่าครับก็ก่อนรับชมคลิปนะฮะก็ฝากกันเพื่อนนะฮะกดไลค์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวนี้นะฮะหรือถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกด กดแชร์ให้ผมหน่อยก็ได้นะฮะถ้ากดแชร์ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ ครับ ไปครับ ร้อนแดดแล้วไปดีกว่าครับไปรับชมคลิป ไปครับ ก็ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูไม้ที่ผม ไม่ได้ตัดใบนะฮะช่วงหน้าฝนนะฮะว่ามันจะมีอาการเป็นแบบไหนนะฮะ ก็อันนี้อาการแรกเลยนะฮะ เขาเรียกว่า เพี้ยไฟนะครับ อันนี้จะเป็นเขาหินซ้อนนะฮะ ต้นนี้เนี่ยมันโดนฝนนะครับมันก็จะใบมันจะออกเป็นลักษณะแบบ ไหม้ๆดำๆนะฮะแบบนี้ ก็ มีผลกับไม้ไหมมันก็มีผล มีผลนะฮะแต่เดี๋ยวมันก็ ไม่เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเครียดมันมากนะฮะถ้าเราเลี้ยงไม้น้อยนะครับไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้ยา สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงอะไรก็ได้ครับแค่เราตัดใบนะฮะตัดใบทิ้งออกทั้งหมดนะครับให้เหลือแต่ยอดอ่อนๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็รอรอใบใหม่แทงขึ้นมานะครับมันก็จะไม่เป็นไม่มีปัญหาครับในอย่างลูกไม้ผมจะไม่มีนะฮะ ลูกไม้เพราะว่าผมมีการตัดใบอยู่ตลอดนะครับไอ้พวกนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นพวกอ่าพวก ราน้ำค้างหรือว่าเพี้ยไฟอะไรต่างๆมันจะไม่ไม่มีเกิดนะครับแล้วก็ ที่จะมีศัตรูของมันก็จะคือเป็นพวกอ่า อ่าพวกไร ไรแดงนะครับแล้วก็อ่าพวก หนอน หนอนผีเสื้อกลางคืนนะฮะที่อ่าไออย่างพวกนี้มันจะมีตัวเราสามารถอ่า กำจัดมันได้นะครับแต่อย่างเงี้ยพวกอ่าเพี้ยไฟอย่างเงี้ยมันไม่มีเราไม่สามารถมองเห็นตัวมันได้นะฮะอ่าบางทีเนี่ยมันจะมันจะขึ้นมาแล้วมันก็ลงมาอยู่ในดินแล้วนะฮะ แล้วก็มันที่มันเกิดก็อ่า มันโดนน้ำฝนด้วยนะครับมันเลยเป็นอาการแบบนี้นะฮะหรือว่าลาน้ำค้าง เนี่ยครับมันก็จะเป็นลักษณะใบแบบนี้นะฮะแล้วก็ อ่าแบบนี้ผมมีการตัดใบก่อนช่วงเข้าหน้าฝนนะครับผมจะตัดทั้งต้นเลยนะครับต้นนี้เป็นเพชรสี่แควนะฮะมันก็จะไม่ไม่มีอาการที่จะเป็นลักษณะใบจะเป็นแบบ อ่าพวกราน้ำค้างพวกเพี้ยไฟต่างๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น บ้านนานะฮะแต่ต้นนี้มันเน่าแล้วครับเพราะว่าที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่าถ้ามันไม่เน่าผมจะทำใหม่ตอนนี้ มันเน่าเพิ่มนะครับผมก็จะเลี้ยงกิ่งไว้แล้วก็เดี๋ยวตัดกิ่งลงมาชำดีกว่านะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงครับช่วงหน้าฝนนะฮะ อ่าอย่าง ผลผลิตนะฮะอย่างที่ผมต้นนี้จะเป็นสายพันธุ์ อ่าพลอยไพลินนะฮะ ฝักเขาจะแตกก่อนกำหนดนะครับแบบนี้เวลาแตกออกมามันจะเสียหายหมดเลยนะฮะก็คือมันเจอฝนมากนะฮะพอ อ่าร้อนแล้วมาเจอน้ำแบบชื้นๆจัดๆนะครับอ่าฝักมันก็จะแตกก่อนกำหนดนะฮะอ่า แบบนี้ ถามว่าแล้วมีวิธีแก้ไขไหมมีนะฮะก็คือควรที่จะเอาไม้เข้าร่มนะฮะ แต่เนื่องจากไม้มันต้นกระถางมันใหญ่นะครับมันก็ยกไม่ไหวแล้วครับคนเดียว นะฮะแบบนี้มันแตกออกมามันก็จะเสียหมดนะฮะมันใช้ไม่ได้ฮะ อ่าต้นนี้ติดทั้งหมด สิบห้าคู่นะฮะก็แตกออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อ่า เดี๋ยวพอหมดหน้าฝนเราก็บำรุงนะฮะบำรุงพอฝักเขาแตกหมดต้นนี้นะฮะผมก็จะบำรุงใหม่แล้วก็จะเขี่ยใหม่ช่วงหมดหน้าฝนไปแล้วมันก็จะติดดอกอีกทีเพราะว่าตอนนี้ดอกเขาก็เริ่มมาใหม่นะครับ มาใหม่ชุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะ เขี่ยใหม่นะครับรอให้หมดหน้าฝนก่อนนะฮะ ก็วิธีการดูแลก็ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนดูแลยังไงนะฮะก็นี่นะครับ ถอนหญ้าถอนอะไรนะฮะแล้วก็ คอยหมั่นเดินตรวจตาว่าไม้เรามันรากมันมีอาการเน่าไหมนะฮะแต่พวกเรื่องดินดินผมเพิ่ง อ่าต้นนี้เปลี่ยนมาประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วครับ บางต้นมันก็เพิ่งเปลี่ยนนะฮะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูฝั่งนู้นนะฮะ อย่างเราเจอพวกไข่พวกอะไรเงี้ยเราก็เอาออกได้เจอแล้วก็ถอนออกเราก็ดึงออกเลยนะครับพวกไข่ ไข่หนอนอะไรอ่าอันนี้จะเป็น สายพันธุ์ ชฎาเพชรของผมนะฮะอ่าต้นนี้นะครับถามว่าทำไมมันฝนตกหนักทุกวันเลยทำไมมันถึงมันมีดอกได้ใช่ไหมฮะ อ่าบางบางเพื่อนๆสมาชิกบางบางคนนะฮะที่เขามีการสอบถามมาฮะบางทีมันจะติดดอกแบบนี้นะฮะ แล้วมันไม่ยอมบานนะครับนี่ครับเพื่อนๆแบบนี้มันไม่ยอมบานนะฮะ มันเกิดจากอะไร ก็อ่ามันเกิดจาก อ่าเกิดจาก หลายๆอย่างนะครับเกิดจากต้นไม้ด้วยนะฮะปัจจัยหลักก็เกิดจากต้นไม้ต้นนั้นๆนะฮะแล้วก็สายพันธุ์นะครับแล้วก็พวกวัสดุปลูกดินชื้นไปนะฮะดินแฉะเกินไปก็มีส่วนนะฮะแต่อย่างต้นนี้ที่มันสามารถอ่า มันออกดอกสู้กับฝนได้เพราะว่า เนื่องจากขั้วดอกเขาแข็งแรงนะฮะมันเลยสามารถมีดอกได้อ่าอย่างต้นนี้ก็ ทำท่าจะติดแล้วก็หลุดหลุดหมดนะครับเพราะว่าโดนฝนขั้วดอกไม่แข็งแรงนะฮะ นี่ครับอ่าอย่างนี้นะฮะอย่างนี้ก็ ส่วนใหญ่ไม้ที่บ้านผมนะผมจะตัดใบนะครับก่อนเข้าหน้าฝนผมจะตัดใบทั้งต้นเลยนะฮะแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับพวกอ่าราน้ำค้างพวก เพี้ยไฟอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเรื่องหนอนอย่างเดียวครับอ่าแบบนี้นะฮะ แบบนี้ผมก็จะตัดไว้นะครับ อ่าแบบนี้ก็จะมีเป็นบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวถึงเวลามันก็จะหลุดร่วงไปเองนะครับ นี่ครับอ่าแล้วก็จะมีต้นนี้นะครับที่ดอกดกๆนะฮะดอกดกผมจะมีตอนนี้จะมีทั้งหมดอยู่สาม ต้นนะครับก็จะเป็นต้นอ่าชฎาเพชรนะครับแล้วก็พลอยไพลินต้นนี้ผมตั้งชื่อว่าอ่า มังกรทองปากน้ำโพนะฮะ ก็มันเข้ากับชื่อบ้านผมดีอ่าแล้วนี่ก็ฝักก็มีการแตกด้วยนะฮะแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้แตกนะครับ เดี๋ยวเราเรามาแหกดูกันนะฮะ ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับอ่าแบบเนี้ย แบบนี้ก็ลองลองเผื่อมันอาจจะใช้ได้อยู่นะครับ ก็ต้องเอาไปเอาไว้ในร่มพักก่อนแล้วก็พอ พอเราแกะฝักออกมาอ่าแกะเมล็ดออกมานะแล้วเอามาผึ่งแดดไว้ถ้ามันอ่ามันแข็งมันก็สามารถใช้ได้อันนี้ผมจะเอาไปไปผึ่งก่อนนะครับแต่อ่าต้นพลอยไพลินนี่ไม่ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวต้นนี้นะครับพอฝักคู่นี้เขาแตกผมจะยกเปลี่ยนกระถางนะฮะเจ้าต้นมังกรทองปากน้ำโพนะฮะจะเปลี่ยนกระถาง อ่าขึ้นเป็นกระถางหกสิบเซนนะฮะอันนี้จะเป็นห้าสิบแบบเตี้ยนะฮะก็จะทำ ปลูกใหม่แต่จะไม่ได้ทำรากอะไรมากมายนะเพราะว่ามันเป็นต้นแม่นะฮะผมก็ จะไม่ได้บังคับอะไรมากมายนะฮะ อ่าแล้วก็อย่างไม้ที่ปลูกช่วงหน้าฝนนะครับมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะ ใบเขาก็จะยังไม่ค่อยแทงเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเป็นกิ่งตอนนะฮะผม ถอนขึ้นมาทำรากแล้วก็ปลูกเลยนะครับเนี่ยนะครับจริงๆไม้มันต้องถอนขึ้นมาแล้วเราต้องพักไว้ก่อนนะฮะ พักไม้ไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วถึงเราถึงจะทำการปลูกได้นะฮะ ก็ คร่าวๆช่วงช่วงนี้เราก็มันเดินตรวจตาไม้แล้วครับว่ามันมีอาการ รากมันเน่าไหมก็วิธีเช็คผมผมจะเช็คกดไปที่รากแบบนี้นะฮะเนี่ย กดแบบนี้เลยครับแบบนี้ ถ้ามันนิ่มๆแต่อย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่า ไม้ที่ผิวมันออกเป็นอย่างนี้เพราะว่า ไม้ตัวนี้ใบมันมีปัญหานะฮะคือเวลาใบแทงออกมามันก็จะเจอพวกแมลงพวกอะไรกินนะฮะผมก็เลยต้องปล่อยมันก่อนเดี๋ยวก็พอหมดฝนแล้วผมจะยกขึ้นมา เปลี่ยนดินนะครับต้นนี้เป็นสายพันธุ์นมสดนะฮะ ผมก็จะเอาทำเป็นต้นแม่อีกทีนะครับเพราะว่าต้นนี้เขาโทรมมากนะครับก็อาจจะต้อง รอให้หมดฝนก่อนนะฮะอาจจะถอนนะครับ คร่าวๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูโซน อ่าตรงนี้อีกสักต้นสองต้นแล้วกัน อ่าต้นนี้ก็จะเป็นอาลานะครับ อ่าต้นนี้ผมก็จะมีการตัดทดแล้วก็ตัดใบอยู่ตลอดนะครับใบเขาเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะต้นนี้จะเป็นอาลานะครับ นี่ฮะอันนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับแบบนี้ อ่าต้นนี้ก็จะเป็นต้น มงกุฎราชันนะฮะ อยู่ในกระถางเจ็ดสิบเซนอันนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับผมตัดใบตลอดนะฮะ อ่าใบลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมต้องตัดอีกทีนะฮะ ไม้ที่จะสมบูรณ์จริงใบก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะไอ้พวกหงิกงอเนี่ยแต่คือผมอาจจะตัด ตัดทิ้งอีกทีรอให้ใบเข้ามาเยอะๆนะฮะอ่าต้นนี้ก็ยังจะมี อ่าพวกอ่าราน้ำค้างอยู่นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ลักษณะ ราน้ำค้างจะขึ้น หลังหลังใบถ้าเป็นเพี้ยไฟมันจะขึ้นหน้าขึ้นด้านหน้านะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่าครับครับไปครับ ก็ครับผมหลังจากที่ ผมได้พาเพื่อนๆเดินทัวร์ดูไม้ ช่วงหน้าฝนแล้วว่ามันมีอาการเป็นยังไงฮะแล้วก็วิธีการแก้ไขรักษาก็เบื้องต้นก็ เราผมสรุปให้อีกทีแล้วกันนะฮะ เบื้องต้นก็เรา อย่างหน้าฝนแล้วควร หมั่นตรวจตาไม้เรานะฮะว่าต้นไหนมันมีอาการเป็นอะไรบ้างอย่างถ้าพวกเป็นพวกราน้ำค้างนะฮะเพี้ยไฟไอแบบนี้อาการมันก็ไม่ใช่อาการอะไรมากมายฮะ เราตัดใบไปแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็ เดี๋ยวพอใบแทงขึ้นมาใหม่ไอ้พวกอาการแบบนี้มันก็จะไม่มีนะฮะมันก็จะหายไปนะฮะ อ่าอย่างอาการที่น่ากลัวที่สุดคือก็คืออ่าพวกอาการเน่านะฮะไม่ว่าจะเน่าจาก กิ่งลงไปหาต้นหรือว่าเน่าจากรากขึ้นมาที่ต้นนะฮะอ่าอันเนี้ยอาการอย่างนี้ก็คือน่ากลัวนะครับส่วนใหญ่ที่ไม้ที่มันจะเน่าได้ก็อ่า เป็นกับ ดินนะฮะ ดินที่มันเก่านะครับอย่างแต่อย่างผมของผมก็จะเปลี่ยนดินบ่อยนะฮะเรื่องอาการเน่ามันก็ถามว่ามีไหมมันก็มีนะฮะพอพอเราเจอปุ๊บอย่างผมเวลาถ้าเจออ่าไม้เน่าเนี่ยผมก็จะรีบรักษาก่อนเลยเบื้องต้นถ้ามันไม่หายจริงๆนะฮะ อ่า มันไม่หายจริงๆก็คือต้องถอนนะครับถอนขึ้นมาแล้วก็ล้างราก แล้วก็อ่าเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะฮะรอให้หมดหน้าฝนแล้วถึงจะปลูกอันนี้สำหรับไม้ใหญ่นะฮะแต่ถ้าส่วนใหญ่ไม้เล็กจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องเรื่องเน่านี่ไม้เล็กจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าเน่านี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไม้ใหญ่นะครับที่เราปลูกเลี้ยงมานานๆนะฮะมันอาจจะเน่าได้นะฮะ อ่าแล้วก็อ่าอย่าง ต้นแม่พันธุ์นะฮะที่เราทำเขี่ยเกสรทำฝักไว้นะฮะ ถ้าเราอยากได้ผลผลิตช่วงนี้นะฮะผมแนะนำนะฮะ อ่า ถ้าเราทำเป็นอ่าเกี่ยวกับธุรกิจเลยนะฮะก็ควรที่จะมีโรงเรือนนะฮะโรงเรือนโรงที่เป็นโรงเรือนพลาสติกใสๆนะฮะข้างบนนะฮะ คือ ไม้มันจะไม่โดนน้ำค้างจะไม่โดนน้ำฝนนะฮะน้ำเราก็ให้ปกติของเราเลยนะฮะแบบนั้นนะฮะอ่ามันก็จะอ่าลดพวก เพี้ยไฟนะฮะราน้ำค้าง อันเนี้ยมันจะช่วยได้เยอะเลยครับแต่อย่างพวกอ่าเรื่องแมลงพวกอ่าหนอน เพี้ยอะไรเงี้ย อ่าเพี้ย เพี้ยไฟ เพี้ยไฟอาจจะไม่มีนะฮะอ่าแต่จะเป็นพวกไอ้พวก ไรแดงอะไรเงี้ยอาจจะมีอยู่นะก็อันนี้ก็ถ้าเรา ก็ใช้ยาฆ่าแมลงได้ครับ แล้วก็อะไรอีกล่ะก็ไม่ คร่าวๆก็ไม่มีอะไรครับก็หมั่นตรวจตรวจตรวจสอบตรวจเช็คไม้ของเราให้ดีแล้วกันนะฮะ แล้วก็วันนี้จริงๆอะเมื่อวาน คลิปเนี้ยผม คลิปปิดเนี่ยมาถ่ายอีกวันหนึ่งนะพอดีเมื่อวานเนี่ยฝนมันตกนะฮะก็ตกทุกวันครับฝนนะ ก็มีช่วง ช่วงที่ ตกช่วงประมาณ สามโมงเย็นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายปิดคลิปก็เลยวันนี้ก็เลยมาถ่ายช่วงเช้านะฮะ ก็ คร่าวๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับการดูแลไม้ช่วงนี้ก็แล้วนั่นแหละครับหมั่นดูแลตรวจตาไม้เรานะฮะ ว่ามันมีอาการผิดปกติไหมครับเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้อ่าอย่างต้นไม้ที่เรารักนะฮะ มันจะได้อยู่กับเราได้นานๆนะฮะอย่างน้อย ถ้าเราเจอไวเจอเจอไว เราก็สามารถรักษามันได้นะฮะแก้ไขมันได้ทันท่วงทีนะครับแต่ถ้าเราไปเจอช้าแล้วอย่างสมมติแผลเน่าอาการเน่าเนี่ย มันลามเข้ามาที่ต้นอย่างเงี้ย อันนี้คือมันจะเสียหายเสียหายเลยนะครับมัน แก้ไขลำบากนะฮะ แต่ถ้ามันเน่าที่รากเราก็ตัดทิ้งได้ครับเน่าที่กิ่งแล้วตัดปลายกิ่งทิ้งไปครับเดี๋ยวมันก็แตกใหม่นะฮะก็ถ้าเราเจอเราก็สามารถ รักษามันได้ทันนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะฮะก็ ทัก inbox เข้าไปถามหน้าแฟนเพจผมได้นะฮะแล้วผมจะบอกให้ว่าอ่า ช่องทางการติดต่อผมก็สวนชวนชม Y แอนด์ พี นะฮะพิมพ์เข้าไปนะครับสวนชวนชม Y แอนด์ พี นะฮะ อ่าแล้วก็ ถ้ามีไม้เนี่ยครับไม้ที่บ้านเพื่อนๆก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งส่งรูปให้ผมดูในข้อความนะครับผมจะได้บอกอาการได้ครับว่าอาการแบบนี้มันเป็นอะไรแล้วก็ควรแก้ไขแบบไหนนะฮะก็อันนี้ช่องทางการติดต่อผมนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆสมาชิกท่านใดสนใจลูกไม้เมล็ดพันธุ์นะฮะก็ตอนนี้ผมก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะฮะก็ลูกไม้ก็จะมีสายพันธุ์บางค้านะฮะ ก็ อ่าเป็นราคาเดิมนะครับที่ผมเคยจัดจำหน่ายอยู่นะฮะถ้าเพื่อนๆเคยที่เข้าเข้าไปดู หน้าแฟนเพจผมแล้วลองเลื่อนๆดูครับผมมีจัดจำหน่ายอยู่นะฮะแล้วก็ เมล็ดพันธุ์ก็ยังมีอยู่นะครับเป็นสายพันธุ์บางค้านะฮะ แล้วก็ปีหน้าอาจจะมีการ เร็วๆนี้นะครับถ้าหมดโควิดแล้วนะฮะหมดโควิดเนี่ย ผมก็อาจจะมีการสั่งไม้เข้ามานะฮะแล้วก็จะลองรีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะ รีวิวต้นไม้ให้เพื่อนๆดูว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยวิธีการเลือกไม้ต่างๆแล้วก็ในราคาเรทราคานะฮะว่าแต่ละต้นมันแตกต่างกันยังไงนะฮะแล้วก็การจัดส่งของ อ่าสมาชิก เพื่อนๆที่ผมไปสั่งเขามาว่าเขาจะมีการ แพ็คและมีการจัดส่งแบบไหนนะฮะแบบการแพ็คแบบมีคุณภาพหรือเปล่านะฮะถ้าถ้าเจ้าไหนเขาแพ็คดีนะฮะแพ็คดีแล้วก็ จัดส่งมาแบบดีโอเคเนี่ยผมก็จะเชียร์แต่ถ้าเจ้าไหน ส่งมาไม่ดีผมก็ต้องคอมเมนต์เต็มที่นะฮะอันนี้ก็ต้องขออภัยนะฮะถ้าสมมุติมันไปกระทบ กระทบกับผู้ขายโดยตรงก็ผมก็ต้องขออภัยนะก็แต่ก็อยากจะเอาไว้เป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆนะเวลาไปเลือกซื้อไม้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า เทคนิคการ ไปเลือกซื้อไม้ผมมาแล้วเลือกซื้อมาแล้วอะแล้วผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าการเลือกซื้อไม้เราจะเลือกแบบไหนนะฮะจริงๆไม้ผมก็มีนะมีแหละครับก็คือแต่ถ้ามันมันจะมองไม่เห็นภาพผมก็เดี๋ยวจะลองสั่งมา อ่าประมาณสัก รอบละต้น รอบละต้นสองต้นแล้วกันก็เรทที่ผมจะสั่งไม้ก็ งบก็ไม่น่าจะเกินห้าร้อยบาทนะฮะ ห้าร้อยบาทว่าจะได้ไม้กี่ต้นนะฮะแล้วก็ อ่าเราจะก็จะค่อยๆขยับเรทให้ดูก็ลองดู feedback ก่อนครับเผื่อถ้า ลงคลิปนั้นคลิปที่ผมจะทำต่อไปนะถ้าลงไปแล้วมันโอเคมีกระแสตอบรับดีผมก็อาจจะทำคลิปแนวนี้อีกนะครับตอนนี้ก็ กระแสตอบรับก็ถือว่า ดีในขั้นหนึ่งแล้วนะฮะก็ตอนนี้เพื่อนๆสมาชิกก็เข้ามาติดตามก็ ประมาณสามร้อยกว่าท่านแล้วผมก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจผมมานะฮะถ้าเป็นไปได้ก็ ช่วยแชร์กันไปเยอะนะฮะผมจะได้มีผู้ติดตามเยอะ จะได้ผ่านกฎของ YouTube เขานะฮะกฎของ YouTube ก็ต้องมีสมาชิกติดตาม หนึ่งพัน ท่านนะฮะ หนึ่งพัน คนแล้วก็ ชั่วโมงการ ชั่วโมงใช้งานของ YouTube จะต้องมีประมาณ สี่พัน ชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ผมก็ ยังไม่ได้ครึ่งนึงนะครับ ผู้ติดตามยังไม่ถึงครึ่งเลยชั่วโมงการ ใช้งานก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะก็ตอนนี้ผมเปิดช่องมาก็น่าจะอยู่ประมาณเก้าเดือนแล้วนะฮะ อีกประมาณสามเดือนเนี่ยจะครบหนึ่งปีแล้วก็ ไม่รู้จะผ่านกฎเขาหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าไม่ผ่านกฎหรือยังไงผมก็สัญญากับเพื่อนๆว่าผมจะทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะถ้าเพื่อนๆไม่ทิ้งกันยังเข้ามาดูคลิปให้กำลังใจกันอยู่ตลอดผมก็จะทำคลิป แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะฮะอาจจะ นำเสนอในหลายๆด้านนะฮะอาจจะไม่ใช่ชวนชมอย่างเดียวก็เหมือนที่ผมเคยเกริ่นไว้อาจจะมีพวกเป็นพวกอ่ารีวิวอาหารกินอาหารกัน ทำอาหารกันบ้างครับ อาจจะรีวิวสินค้าต่างๆนะฮะ อันไหนถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ ไม่ต้องดูก็ได้ฮะแต่ถ้าไหนชอบก็ฝากกดไลค์นะฮะกดไลค์กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปแบบนี้นะฮะก็ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ ช่วงนี้หน้าฝนก็หมั่นตรวจ เช็ค สุขภาพไม้แล้วนะฮะ ไม้เรามันจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ อ่าครับ ลืมพูดไปนะฮะก็ อันนี้ผมก็ จะให้เพื่อนๆดูนะว่ากระถางหนึ่งเมตรยี่สิบว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะฮะอันนี้ผมขึ้นมานั่งบนฐานที่ผมจะเอาลองต้นบางค้านะลองเพื่อนๆก็ลองดูเทียบดูกับตัวผมนะฮะว่ามันใหญ่แค่ไหน หนึ่งเมตรยี่สิบนะฮะผมสามารถเข้ามานอนขดอยู่ในนี้ได้สบายนะครับจริงๆมันใหญ่มากแต่ถ้าดูจากรูปอะบางทีมันอาจจะเล็กนะครับผมก็เลย ขึ้นมาเพื่อนๆดูนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนมันยังมีพื้นที่เหลือนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ Y&P ชวนชมแนววินเทจครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ